ตานสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม2500สองพันห้าร้อยสามสิเอ็ดเป็นการบันทึกตอนที่หกของหนังสือเล่มท,ที่ห้าเรียกว่าหนังสืออันเล่นเขียนโดยสสองสวรร์ <c oughs> แต่ว่าเวลานี้เขียนไม่ไหว ตาไม่เห็นเส้นไม่เห็นน้ำมึกก็เลยต้องบันทึกแทนทึกเสียงแทนให้จทีเจ้าหน้าที่รอบเป็นตัวหนังสือก็เป็นว่าตอนที่แล้วเรื่องมาขาดตอนลงที่เรื่องของเราเรื่องราวของท่านพลเลเอกกรมหลวงชุพนเขตอุดมศักดิ์ว่าท่านเป็นเทวดาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เชื่อท่านจริงๆมีความเคารพจริงๆขอย้ำตอนนี้นะบรรดาท่านบูกฟังถ้าเชื่อไม่จริงเคารพไม่จริงจะลืมว่าท่านเป็นเทวดาท่านรู้ความรู้สึกของคนท่านจะไม่ยอมเชื่อท่านจะไม่ยอมช่วยม้ว่าเป็นการช่วยเหลือเขาบนกันทุกอย่างเป็นการช่วยเหลืออาตมาจะนำเรื่องมาคุยให้ฟัง อาจะมาก็เคยบน่นแต่ถ้าว่าให้บนให้คนอื่นเขาบน่บนบ่นเพื่อช่วยเขาท่านก็ช่วยได้ถ้าไม่ลืมเรื่องนี้ก็จะนํามาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้บันทึกมาเป็นอันว่าครั้งหนึ่งเอาครั้งสําคัญเสริมสีสองสิสริเธอมีความครบในกรมหลวงพระพรมมากมีอะไรขัดข้องเธอก็นบน่น ว่าการบนทุกอย่างของท่านมีผลทุกคราวคนนี้มีความเรื่อมใสามากต่อไปเมื่อคนอื่นมีทุกข์ต้องการให้แทนกรหนดผครช่วยก็มาขอร้องให้เสริสีบ่นื่าตนเองจะบนก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยทําผิดหรือทำถูกจิตใจในเคารพแน่แต่เกรงว่าจะผิดระเบียบ จะเสริมสีก็ช่วยบนให้แล้วก็มีผลตามนั้นทุกครั้งเป็นที่น่าสัจจันนี่ใครว่าผีช่วยไม่ได้เทวาดาช่วยไม่ได้และบรรดาท่านอางไรไม่จริงก็คนมันไม่ดีเทวดาท่านจะช่วยยังไงเทวดา,าเทวเพรืผู้ประเสริฐท่านจะมีเทวดาได้ธรรมะเบื้องต้นของท่านที่ปฏิบัติได้ขั้นแรกก็คือหีริโดตัป,ปะ ก่อนจะตายมีความรู้สึกตัวเกรงกลัวผลของความชัว่วอายความชัว่วเวลานั้นจิตเป็กนกุศลธรรมตายจากความเป็นคนจึงเป็นเทวดาแต่ในเมื่อคนที่จะไปใช้ท่านและต้องการจะเห็นท่านต้องการท่านช่วยในเมื่อคนนั้นเมืองยามันยังนิยมความชัว่วไม่อายความชัว่วไม่เกรงกลัวผล,ลวค,ความชัว่ว เป็นคนเลวเทวดาแปลวผู้บวชเสดิจผู้บวชเสดิจก็ไม่กล้าสู้คนเลวไม่กล้าช่วยคนเลวเพราะเกรงว่าจะเลวไปด้วยอย่างนี้คนเลวบ่นไม่ได้ผลบอกกันเสียก่อนนะวิธีบ่นที่แรกเกือบ่นก็นตามความชอบใจต่อมาจะมาถามท่านก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาว่าเคยคุยกับท่าน ท่านกุมหลวงยุคอนนะ้ท่านมาเห็นเป็นประเป็นปกติแล้วก็ขอร้องให้ท่านช่วยอะไรท่านก็ช่วยตามกํากลังของเทวด,ดาที่เพิ่งช่วยได้อย่าไปเกณฑ์เทวด,ดาท,ทุกอย่างอาปเกณฑ์ว่าขอเทวด,ดาจงบอกหวยให้อันนี้ไม่ได้เกณฑ์ได้เทวด,ดาเขาไม่ช่วยอย่าจะมานี่ขอพูดให้ฟังท่านปู่ใหญ่คือสามโมรีพรม เดิมทีเดียวเมื่อท่านเป็นพระในหลายพันห i, ลายร้อยปีมาแล้วอาจจะเป็นเกือบทันพันปีมาแล้วท่านเชื่อสิงห์เป็นพระสงฆ์สมาบัติขั้นสูงนี่ก็เป็นพระอริยเจ้าต่อมาขณะที่ท่านเป็นสามอดีก่อนเป็นสามดีพรมขณะเป็นรองไปถามเรื่องหวยท่านนี่ท่านเอาเรียงเบอร์มาให้อ่านเลย อ่านเรียงเบอร์อ่านี้ทุกรางวัลเหมือนกับที่เขาพิมพ์เนี่ยภาพไปเห็นแต่ท่านบอกว่าห้ามบอกใครนะ <c oughs> แต่ความจริงสังเกตุได้ว,ว่าถ้าไม่บอกที่ตรงทุกทีถ้าบางครั้งท่านบอกว่าพูดได้เท่านี้นะถ้าพูดเท่านั้นมีผลถ้าพูดเลยไปตัวเดียวแล้วแตมเดียวแล้วประโยคเดียวจะไร้ผลทั้งหมด เวลานี้เาอเลยขอร้องบิเสร็จบอกเอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้จะให้รู้แต่ห้ามพูดแต่ติดขาดก็เ <c> ล <oughs> ยเป็นว่าไม่รู้ซะดีกว่ารู้แล้วพูดไม่ได้มดจตัดใจนี่มาว่าทั้งเรื่องคุมหวังพรกันดีกว่าวิธีบนบรรดาแทนพุทธบริษัทฟังแล้วอาจจะบนกันบ้างบนก็คือหนึ่งข้าวปากหมอ้อ าำมาข้าวปากหม้อทีไหมความข้าวปากหม้อทียังไม่เป็นเดงไข่ตักมาหนึ่งถ้วยรายการที่สองหมูต้มหมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโลถ้าจนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนักและรายการที่สามก็ไก่ต้มถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นก็ได้แต่คนมีทุนมากต้องเอาถึงตัว อย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วยต่อมาก็ทองหยิบไฟทองอย่างแล้วก็อย่างแล้วถ้วยเล็กๆก็แต่สองสามอันก็ได้นะแล้วต่อมาก็ขนมจีนน้ำพริกเท่าน,นี้ก็พอแล้วแต่ว่าตามวิธีกรรมถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อน เวลาถวายท่านกำหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลาก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีไปก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้แต่ย้ายถึงสองโมงเช้าถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามโมงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสามโมงเย็นถึงสิบนาทีเรื่องเล่ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กันเวลานี้ท่านเป็นวีรุณหกเมื่อก่อนเป็นวิรุณหก ชอบใหไเก็แก้บนด้วยน้ำตาลเมาแต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมากเดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมานี่ยุ่งแต่ความจริงเทวดาถ้าหม่กินน้ำตองน้ำตาลก็วเขาว่ากันเรื่อยเฉยไปเป็นสัญ,ญลักษณ์ว่าสมัยเป็นคนชอบอะไรก็ขอยอย่างนั้นที่มาเรื่องการบนที่มีผลเป็นพิเศษทำให้เทวดาลำบาก คือช่วยเขาแล้วเทวดากับลำบากคนบนมีความสุขแต่เทวดามีความทุกข์นั่นก็คือว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นร้อยตำรวจโทคนนี้เป็นเมือปลักแต่อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกละเวลานี้ก็เป็นพันเอกจะเป็นคนรุ่นเดียวรุ่นลาวคราวเ,าเดียวกันเขา่ไดนพลกันดหมดแล้ว ก็เกรงว่าจะเขาย้ายไปนานแล้วเข้าใจว่าจะเป็นในคนไปแล้วถ้าตามอายุไล่าการเห็นเพื่อนเพื่อกันคนไล่ไล่กันเวลานั้นเวลานี้ก็เป็นพลตรีพลโทไปแล้วแต่ท่านผู้นี้จะเป็นขั้นไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านผู้นี้ก็ไปจับโจรร้ายคนหนึ่งคนนี้ร้ายปล้นฆ่าปล้นไม่ปล้นฆ่าบ้างปล้นไม่ฆ่าบ้างแต่ปล้นแห่ ไปจับมาแล้วคนนี้ก็ติตตรรางต่อมาลูกสาวของท่านบุคคลน,นี้เจ็บใจเพราะร้อยตำรวจโทรคนนี้มาจับพ่อติดตาราง <c oughs> ให้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขามีเหตุมีผลเอกว่าพ่อของเธอไปปล้นเขาเขาจับติตตรรางเป็นการถูกต้องอย่างนี้เราพูดกันได้แต่ว่าลูกกับพ่อจะมีความรักกันจะมีความหวังดีในกัน เขาจะโกรธคนที่จับพ่อเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าตำหนิตำหนิก็ไม่มีผลแต่เธออายุอย่างน้อยอยู่ประมาณสิบหกปีกำลังสวยก็เรียกว่าสวยค,คนคนรูปร่างค่อยกลางสวย <c oughs> ถ้าประกวดนางงามได้ได้เป็นที่หนึ่งของคนรักแน่ถ้าผู้ชายคนไหนรักคนนั้นก็ให้ที่หนึ่งชนะเลิย แต่คนนี้ก็น่าตาน่ารักผิวพรรณดีรู้สึกว่าสวดทรงก็ดีส,ดส่วนแซกก็ดี <c oughs> เธอก็ไปสมัครเป็นหญิงโสเภณีเรียกว่าโสเภณีแก้แค้นไม่ใช่โสเภณีสมัครเล่นและไม่ใช่โสเภณียาชีพโสเภณีในต่างจังหวัดเวลานั้นก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน <c oughs> เป็นแต่เพียงมีบ้านหรือมีห้องแถวที่เขารับหญิงค่าประเพณีเข้าไปแล้วเขาก็รับสมัครเมื่อเธอเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาใครเข้าไปก็รับแขกสแตงก็ได้อันนี้ก็เห็นใจเธอก็สแตงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือต้องการจะแก้เผ็ดนายตำรวจคนนี้ก็หาอาจารย์ หาครูบาอาจารย์มาทำไสยศาสตร์เรียกว่าทำเสน่ห์ก็แล้วกัน <c oughs> แล้วก็หาทางให้คนแมนมาแนะนำกับนายตรวจคนนี้ว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาใหม่ใหม่เอี่ยมจ๋องไม่เคยผ่านงานอย่างนี้มาแต่ก่อนแต่สายว่าพ่อตายไม่มีใครเลี้ยงก็มีความจำเป็นต้องทิศตัวเพื่อเงินชั่วคราว แล้วเธอก็จะเป็นอยู่ไม่นานเพราะได้สสางพอเธอก็จะเลิกแต่ว่าท่านนายตำรวจคนนี้ย่องย่องเข้าไปจะดีมากท่านนายตำรวจยังหนุ่มได้ข่าวอย่างนั้นเข้าไปแต่เขาพอเขาส่งข่าวไปมิเศษีนะว่าถ้าหากว่าเป็นตำรวจแล้วฟรีทุกรายสามารถจะเหมาคืนเหมาเป็นวันๆกันได้เลย <c oughs> เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าจะมีสตังจ่ายค่าอาหารประจำวันแค่ข้าวไรแกงให้เธอได้กินในอิน่มอย่างนี้เหมาได้ตลอดการเท่าไรกี่วันก็ได้เป็นเดือนก็ยังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนายตำรวจเธอจะชอบมากท่านนายตำรวจคนนี้ทราบก็ยินดีในเรื่องเนื้อสดนี่ยังไม่ต้องต้ม อย่างนี้สดแท้แทเนื้อสดประเภทไม่ต้องต้มในรสโอชาท่านก็ย่องเข้าไปเธอก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนัดหมายกันแล้วมีแม่เสือมาติดต่อกับนายตำรวจเธอก็จัดห้องจัดหับเสื้อดีแม่สีก็ช่วยห้องจัดเสื้อสวยเรียบร้อยเสียค่าเช่าห้องเป็นพิเศษเธอเสียเองเธอพักพวกเลยกัน ถ้าพวกชาวบ้านใกนการที่เป็นญาติกันเขาช่วยพอท่านนายตำรวจคนนี้เข้าไปอาศัยมหาเสน่ห์ที่เธอจ้างเขาทำมีผลมากเป็นเหตุให้ในายตำรวจคนนี้ลุ่มหลงไม่มาทำงานขาดงานไปเกินกว่าสิบวันหัวคับกองให้ตำรวจไปตามก็ไม่มาผู้กำกับให้ตำรวจไปตามก็ไมมาไม่ยอมออกจากห้อง ความจริงเนื้อสดชิ้นนี้น่าก็จะโอชะมากเกินในที่สุดบรรดานายตำรวจก็ดีบรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตามก็สงสัยคิดว่าอย่างนี้ต้องออกอะไรสักการแน่เหตุผลเป็นมาอย่างไงยังไ,ไม่ทราบเด็กสาวคนนี้ก็เป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดารูปร่างหน้าตาน้าสวย แต่คนภายนอกที่สวยยานนั้นก็มีสวยกว่านั้นก็มีที่ใดตรวจคนนี้ผ่านมาแต่ไม่หลงไหลฝ่ายฝันขนาดนี้ในที่สุดก็หมดทางแก้ไปหาพระแก่พระก็แก่ไม่ออกไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนแก่ก็แก่ไม่ออกไปหานักปียสายแก้ก็แก่ไม่ออกไสยสายแก้ก็แก่ไม่ออกวันที่สุดกอมาหาเสริมสี เขาได้ข่าวว่าเสริมสีเป็นลรกศษย์กรมหลวงยพรมเธอคนะแกแก้ได้หมาเธ,เธอเธอก็เห็นใจออนจะช่วยแก่เธอก็บอกว่าแก้ได้ห้ืไม่ได้ก็เสแล้แต่สมเด็จเตียเขาเรียกการสมเด็จเตียเพราะว่าเสริมสีเป็นลูกเกศก็เรียกว่าสมเด็จเตียก็ถูกต้องเตียคือพ่อพก็พคือเตีย เธอก็จัดพิธีบนให้เขาจัดของเพื่อบนท่านเมื่อบนเสร็จ <c oughs> ก็บนขอให้ไปตามนายตำรวจคนนี้ออกมาจากซ่องเลยคำว่าซ่องก็คือซ่องพิเศษนะขอโปรดทราบว่าประฐานที่จัดที่แห่งนี้ในบรรดาท่านผู้ฟัง <c oughs> มันไม่ใช้ซ่องที่เสเพนีอยู่กันโเพนีอยู่กัน เดิมที่เดียวเธอมาอยู่กับเขาเพื่อประกาศตนเป็นโสเภณีแต่สถานที่ต้อนรับนายตำรวจคนนี้มันเป็นบ้านเขาจัดห้องหับที่บ้านของเธอเองทำเบรนีรเพีพิเศษให้เจอให้บุคคลเห็นว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้เข่าสองเขาให้เกียรติมากเ <c oughs> รืองความมาเสริมสีเทกระบนผลที่ได้จริงๆคือบนแล้ววันที่สาม นายตำรวจคนนี้ออกมากลับเข้ามาทํางานตามเดิมเมื่อเขาถามผลกันท่านก็ตอบว่าก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงมีความหลงไหลใฝ่ฝันจริงๆก็สรุปแล้วว่าเห็นว่าเนื้อสดรายนี้อร่อยมากมีรสโอชามากมีการสัมผัสดีเอาอกเอาใจดีมากเป็นพิเศษ ถ้าท่านก็คิดว่าท่านไม่คิดว่าเป็นเนื้อสดท้าขายท่านจะรับไว้เป็นพัญญาแต่เมื่อออกมาแล้วมาทํางานแล้วมีคนถามว่าต้องการไปต้องการไปบ้านนั้นอีกไหมท่าก็บอกว่าเวลานี้มันหมดความรู้สึกความต้องการคนรายนั้นกับสถานที่นั้นไม่มีอีกแล้วอันนี้อจจัศจรรย์ <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรเขาภัยบรรดาท่านพูดบริษัทก็บลอ้เอไมไอม,มากเพราะคอแห้งจัด <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่สําคัญที่ไม่ต้องการแต่ส่วนสําคัญนี้ว่าคนสบายคนปลอดภัยพ้นจากภัยมาได้แล้วท่านไม่เสียไม่เสียงานท่านได้การไม่เสียประวัติบรรดาบิดาของท่านในตำรวจคนนั้นก็มีความสุขญาติพี่น้องก็มีความสุข เสริมสีก็มีความอิ่มหนำสํำราญสดชื่นเพราะทำงานได้ผลแต่ว่าท่านที่ต้องรับโทษคือกรมหลวงยุพหนสำหรับอาตมาเองเคยพบก,กับท่านทุกคืนเวลาทำใจไปสมาธินิดต่อยทุกวันนั่งนั่งอยู่จิตไปสมาธินิดต่อยพอนึกถึงท่านก็เอ็นท่านท่านจะมาบางครั้งท่านจะมาในชุดแต่งขาวบ้าง บางครั้งท่านมาในชุดเต็มยศคนอาหารเรือบ้างบางครั้งก็เห็นท่านในในระดับยศพลเอกแต่ปกติเขาอาหานเหลือ <c oughs> ขอร้องอะไรท่านก็นช่วยทุกอย่างแต่ส่วนที่มีส้ำคัญก็มาบอกถึงอารมการขัดข้องว่าวันนั้นวันนี้ใครจะกลังาาใครจะแกล้งบางใครจะขัดข้องบ้างจะดีบ้างเขาจะชมบ้าง แต่ให้ก็เตือนบอกขอว่าถือไปเรื่องธรรมดาว่าคนที่เกิดมาทุกคนมันต้องตายทั้งหมดมันชมเรามันก็ตายมันติเราแล้วก็ตายมันขอโทษมันติเรามันก็ตายเราชอบคําชมเราก็ตายเราไม่นิยมคําติเราก็ตายท่านเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสนใจในมัน นัติโลกเกอานินิโตท่านบอกว่าคนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแตยคนที่ดินทาก็ดีสัรเสริญก็ดีไม่มีอะไรเป็นผลเรารับคํานินทายกุ้มปเปล่าๆไม่มีอะไรเป็นผลถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนชั่วเขาสัรเสริญว่าเราดีแล้วก็มาดีไปตามอย่าสนใจท่านเตือน แต่หลังจากนายตำรวจออกมาแล้วก็ปรากฏว่าไม่เห็นหน้ากำรยจขอโไปนานสิบห้าวันหายยังไงก็ไม่พบเชิญยังไงก็ไม่มาพอทุกวันท่านเคยมาคุยเป็นเพื่อนทำให้เธอไม่หมดความเหงาตามปกติชอบนั่งคนเดียวเวลาไหนอยู่คนเดียวเวลานั้นเป็นสุขขณะที่อยู่คนเดียวก็คุยกับเทวดาบ,บ้างคุยกับพรมบ้างมีความสุขดี ไม่หนักอ,อกหนักใจเหมือนคนกับคนเมื่อวันที่สิบหกเข้ามาถึงก็พบท่านกรมวิพรในเครื่องแบบคนเลยเอกเต็มยศขออานรเอจะเรียนถามนว่าท่านหายหายไปไหนมาท่านก็ตอบว่าผมถูกกักบริเวณสิบห้าวันเรียนถามนว่าท่านเป็นเทวดา แล้วใครย,ยากาักบริเวณท่านก็ท่านก็นบอกว่าท้าววิรุฬหก่ี่เป็นเจ้านายอยู่ด้านทิศใต้ของโลกท่านบอกว่าถามว่ากักเรื่องอะไรท่านบอกว่ามีโทษในฐานะที่เข้าไปในซ่องของโสเพณีท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่าอีโ้โวยท่านไม่เรียกเสริมสีท่านเรียกโวยนะอี้โวยมันขอร้องผมอ่ะ ให้ไปช่วยนายตำรวจคนนั้นให้ผมกกสงสารมันจะไม่ช่วยมันก็จะเสียชื่อมันก็เรียกผมสมเด็จเตีย่ยสมเด็จเตีย่ยแต่เตี่ยก็มีมีความเห็นใจสงสารโลกเมื่อจะเข้าไปมันก็ผิดระเบียบแต่ขั้นจะเข้าไปจะไม่เข้าไปเลยนายตำรวจคนนั้นก็จะไม่ปลอดภัยต้องถูกออก แต่เกณฑ์ใชะตาบุญบรารมีเขาเธอยังไม่ควรจยออกต้องดูกันก่อนแต่บริการจะช่วยต้องดูทั้งบุญบรารมีด้วยไม่ใช่แค่ช่วยส่งเดชถ้าคนเลวไม่มีบุญไม่มีบ,มมบ,บรารมีอยู่เลยไม่มีอะไรหนุนหลังไม่มีบุญหนุนหลังยู่เบื้องหน้าแล้วก็ช่วยก็ไม่ได้นี่พ้นผูกฟังฟังแล้วก็จําไม่ได้นะก็เลยถามให้ว่าถ้าบุญเก่าเขาไม่มีบุญใหม่เขาทําไว้ แต่ทําไว้ก่อนที่จะบน่นถือว่าเป็นคนมีบุญไหมท่าก็บอกตั้นแหละก็เป็นบุญความดีที่เขาทาไว้ก่อนก่อนที่เขาจะชั่วฉะนั้นถ้าใครเขาทําบุญดีๆรู้จักการให้ทานรู้จักการากการัากษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเพื่อตั้งตนอยู่ในภูมิหานสีบ้างสังวัตถุสีบ้างอยู่ในศีลบ้างอยู่ในธรรมบ้างตั้งใจชอบฟังเทศบ้างอย่างนี้ช่วยสะดวก แต่คนไร้ความดีไร้ศีลไร้ธรรมผมก็ขอยืนยันว่าผมช่วยไม่ได้แต่นายตำรวจคนนี้ชาติก่อนก็ทําบุญไว้ดีชาตินี้เขาก็ทําดีเขาเป็นนายตำรวจมือปราบแต่เขาปราบคนผิดคนที่ทําความเดือดร้อนให้เกิดกับชาวบ้านกับทรัพย์สินชาวบ้าน,นเมื่อเขาช่วยคนก็มีความสุขกขจัดว่าเป็นบุญบาร,รมีส่วนหนึ่งที่เขาทําทานเขาว่าให้สิงก็เคยรักษาแต่เวลากา่อน ไอ้ภาวนาี่เขาภาวนาการปืนนึกถึงพระก็ถือว่าใช้ได้จามอนุญาตโยมนะภาวนากันปืนภาวนาอาวุธถือว่าพระสบายใจนึกนึกก็ถือว่าถึงพระถือว่านึกถึงพระใช้ได้ขอไม่ดีมากก็รวงความว่าอาศัยที่เขาต้องช่วยท่านผู้นั้นท่านเลยถูกกักบริเวณสิบห้าวันวันนี้ปลอดแล้วผมคิดถึงท่าน ท่านคิดถึงผมผมก็ทราบท่านขอร้องให้ผมมาผมก็ทราบแต่ผมมาไม่ได้โทูกกักบริเวณกระรวงความว่าท่านขอร้องว่าต่อที่นี่ไปขอให้บอกทุกคนให้ทราบว่าทุกคนเวลาจะบนท่านเรื่องการเข้าซ่องขอเลิกไม่ช่วยใครและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะบนคอยปฏิบัติตามระเบียบต่านที่กล่าวมาแล้วอย่าโกงกัน รวมความว่าเรื่องของกรมหลวงุพนยังไม่หมดจเก็บไว้ต่อตอนต่อต่อไปเรื่องของผีชายนาแต้องใช้เวลาหลายตอนบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ธทวดานะเที่วกดาชัยนาจะนึกว่าท่านอยู่เฉพาะชัยนาถนะความจริงนี่เรื่องน้ธรรมะกลัวมาแล้วนะจะไม่พูดธรรมะตอนหลังเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนาทีโลเกยนิโตเรื่งนิทายสันเสินี่เป็นธรรมะรายการธรรมะเอากันวันนั้นหน่อย เพราะว่าก็ถึงกรหลวงยมพรว่าทําไมก็จะต้องแก้บนหรือว่าลาบนกันก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีและก่อนสามโมงเย็นสิบนาทีท่านบอกว่าคนที่มีสาภาพสำคัญที่เป็นเพื่อนกันเวลานี้คือจะปลังหรือจะปล่อยบางคนก็เรียกปลัง่งบางคนก็เรียกปล่อยเวลาที่ท่านพูดวันนั้นเ็าอยู่ด้วยกันทั้งหมดท่านปลังท่านปล่อยท,ท่านสิงค์ขอนอะไรพวกเนี้ยท่านทองดีแล้วก็มีเยอะอะไรก็หลวงยมพร ท่านกระชีน้หน้าบอกเจ้าปลังนี่แหละสําคัญมากเวลาเขาบนผมผมทํางานเวลาเขาแก้บนไอ้ปลังมันไม่ทําเวลาเขาบนเขาทําอะไรผมทำคนเดียวแต่ไอ้ปลังเนี่มันไปรับรับการแก้บ่นซะเองเวลาก็เชิญผมผมมาเจ้าปลังมันว่าไปเรียบร้อยแล้วก็ถามว่าเทวดาโกงกันได้หรืออย่างนี้มันเป็นอาธินาทาน ท่านบอกว่าวิสาสาปรมาญาติการคุ้นเคยกันถือว่าเป็นญาติสนิทนี่จะปล่งนี่จะปล่อยนี่มันเป็นเพื่อนคู่หูเลยนะสิงขอ r นี่ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันคู่หูกันมีอะไรก็กินด้วยกันใช้ด้วยกันแต่ความปริงเทวดามีของทิพย์ถือว่าท่านเป็นเพื่อนกันถ้ามีสิทธิ์ร่วมกันฉะนั้นเวลาเขาแก่บ่นเจ้าปลั่งมันก็โชยอากาศ ในฐานะที่บรรดาเป็นญ,ญาติสนิทกันเองกับผมมันก็เลยเอาจะทุกอย่างแต่ผมก็ต้องทํางานเลยทันไม่ถามปลังถามปลังมีหน้าที่อะไรผมเป็นดวดาพิเศษครับมีหน้าที่ช่วยขโมยล,ลักของแล้วก็มีหน้าที่รับติดตามของที่ขโมยล,ลักไปรวมความว่าถ้าใครจะขโมยของถ้าบนผม ผมรับช่วยมันขโมยได้แล้วก็เวลาเข้าบนติดติดตามเขาบนผมผมก็รับื่อติดตามมันได้ <c oughs> ก็เลยบอกว่านั่นมันผิดศีลนะมันละเมิดศีลถ้าบอกไม่ใช่มันต้องเฉพาะบุคคลครับบนกันทุกคนไม่ได้ผลมันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าชาติก่อนเคยยักยอกของเขาไปชาตินี้ต้องตอบสนองด้วยการขอหาย แต่ในชาติก่อนยักยอกไปแล้วไม่ได้ไปเลยคืนให้เด้าของเขาไม่ว่าเขาจับได้เขาเขาเอามาเขาคืนได้เวลาชาตินี้เหมือนกันแลาเขาหายตามได้พ้นช่วยตามนี้ครับอรบ,บันดาท่านผู้ฟังมองดูเวลาหมดเสร็จแล้วและเวลาสิบปินาทีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี